สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เช้านี้นะคะ เช้านี้ป้าอรก็ได้มาถึงนานะคะ นี่ก็หกโมงนะคะหกโมงกว่านะคะ จะเจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะมามาทำนะคะ ทำข้าวให้น้องหมาป้าอรกินก่อนนะคะ น้องหมาป้าอรนะคะ ก็มีเพิ่มขึ้นมาก็ทั้งหมดนะคะ กับตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ แม่ลูกนะคะ ก็สี่ตัวนะคะสี่ตัว ที่ลุงเพชรนะคะ เอามาให้ป้าอ้อนนะคะ ได้ดูแลนะคะ ได้เลี้ยงดูนะคะ น้องเขาเป็นน้องหมาจรจัดนะคะ ทีนี้ก็ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับป้าอ้อนนะคะ ป้าอรก็จะดูแลเขานะคะ เท่าที่ป้าอรจะดูแลได้นะคะ ทุกท่าน เช้านี้นะคะป้าอรก็ได้นะคะ ได้ปลาทูนะคะ วันนี้ ได้ปลาทูนะคะ ไปไปซื้อที่ร้านค้านะคะ ได้ปลาทูหนึ่งเข่งนะคะสองเข่งนะคะสามเข่งนะคะปลาทูสามเข่งวันนี้นะคะป้าอรซื้อมาเตรียมไว้ให้น้องหมาป้าอรนะคะ นี่ก็ข้าวนะคะ ข้าวที่ป้าอรเตรียมเพื่อที่จะให้น้องหมานะคะ ข้าวเหนียวนึ่งนะคะ ร้อนๆนะคะป้าอรก็จะมาคลุกนะคะคลุกคลุกปลาทู ใส่กับข้าว ให้น้องเขากินนะคะเช้านี้ก็จะคลุกนะคะสองตัวนะคะสองตัวปลาทูสองตัวนะคะ เข่งนี้นะคะยี่สิบบาทนะคะ ทุกคน ตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ป้าอรก็จะมาคลุกใส่ข้าวให้น้องน้องเขากินนะคะ ข้าวป้าอรก็เตรียมมากล่องหนึ่งนะคะ กล่องหนึ่งนี่นะคะ กล่องข้าวป้าอรก็เหลือแค่นี้นะคะ เหลือแค่นี้กล่องหนึ่งนะคะป้าอรก็เอาไว้กินของป้าอรนะคะ นี่นะคะ ข้าวที่ป้าอรนะคะ เหลือไว้กินนะคะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คุณ เอฟ ซี นี่ก็ให้น้องหมานะคะ ให้น้องหมา ก็จะมาคลุกใส่กับปลาทู น้องเขาชอบกินนะคะ ไข่แล้วก็ปลาทู ไข่ไก่นี่ก็ต้องคั่วก่อนนะคะ ทุกท่าน แต่สำหรับปลาทูนะคะป้าอรก็ ก็ต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำคลุก คลุกใส่กับปลาทู แล้วก็ข้าวนะคะ น้องเขาชอบกินนะคะ ทุกคน นี่นะคะปลาทู เดี๋ยวป้าออนก็จะคลุกให้เข้ากันนะคะแล้วก็จะเอาไปให้น้องหมานะคะ ของป้าออนนะคะได้กินกันนะคะ นี่นะคะข้าว ข้าวป้าออนเตรียมให้นะคะ แม่ขาวนวลนะคะ น้องหมาที่ลุงเพชรนะคะได้เอามาให้ป้าออนนะคะ เป็นแม่นะคะของน้องลีโอน้องโซดาและก็น้องนำโชคนะคะนี่ค่ะ ข้าวนะคะวันนี้นะคะป้าออนก็เอาใส่ในกรงนะคะให้ ให้น้องเขานะคะได้กินนะคะนี่ค่ะ ก็มีเนื้อปลาทูนะคะแล้วก็ข้าวนะคะที่คลุกกับ ปลาทูเรียบร้อยแล้วนะคะก็เตรียมใส่ถ้วยนะคะให้นะคะ แต่ละตัวนะคะ เจ้าขาวเอ้ยเจ้าขาวเอ้ยกินข้าวลูกกินข้าวตอนนี้ก็ ป้าออนก็อยู่ให้อยู่ในกรงอยู่นะคะเพราะว่า ก็ยังไม่ให้แม่ขาวนะคะแม่ขาวนวลออกไปไหนนะคะเพราะว่า กลัวว่า แผลในในก้นเนาะค่ะเนาะเป็นริดสีดวงนะคะติดเชื้อนะคะป้าออนก็ให้น้องเขานะคะอยู่ในกรงก่อน นี่ค่ะป้าออนก็เอาข้าวนะคะเตรียมข้าวคลุกปลาทูมาให้นะคะนี่ค่ะ ก็จะมีแดดออกมาหน่อยๆนะคะ ก็ ถือว่าโอเคนะคะบรรยากาศอยู่ที่นาป้าออนนะคะ ดูค่ะ เดี๋ยวป้าออนก็จะ เอาน้องเขานะคะเข้าในร่มนะคะเพราะว่า ตอนนี้ก็อากาศก็ยังเช้าอยู่ก็ให้น้องเขารับรับรับแสงแดดก่อนจะได้อุ่นนะคะจะได้อุ่น เพราะว่าอากาศที่บ้านนอกเรานะคะก็มีอากาศหนาวนะคะอากาศเย็นนะคะ นอนห่มผ้าทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อคืนนี้ป้าออนก็ให้ ให้แม่ขาวนวลนะคะแล้วก็น้องลีโอแล้วก็น้องโซดานะคะอยู่ที่นานะคะอยู่ที่นานะคะ ป้าออนก็ เตรียมอะไรมาให้น้องเขาแล้วนะคะวันนี้ก็มีผ้านะคะผ้า เพื่อที่จะให้น้องเขานะคะได้นอนนะคะนอนผ้าห่มที่ ที่เก่าแล้วนะคะป้าออนก็เตรียมมา มาให้น้องเขานะคะ นอนอยู่ในกรงนะคะ โดยเฉพาะแม่ขาวนวลนะคะป้าออนยังไม่ให้ไปไหนนะคะยังไม่ให้ไปไหนเพราะว่าเขาก็ยัง รักษาตัวอยู่นะคะก็เพิ่งทำหมันมาใหม่ๆนะคะแม่ขาวนวลเอ้ยแม่ขาวนวลกินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อนเร็ว กินข้าวกินข้าวนี่ค่ะ ป้าออนก็ทำแล้วก็แบ่งออกมาแยกให้แม่ขาวนวลนะคะ ก็ครึ่งถ้วยนะคะครึ่งถ้วยนะคะ ส่วนน้อง โซดาก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะกินอิ่มเรียบร้อยแล้ว ก็แบ่งให้นะคะเท่าเท่ากันนะคะ ส่วนตัวเล็กก็วันนี้ป้าออนก็ให้กินนะคะ ให้กินข้าวคลุกกับเนื้อปลาทูนะคะไม่มีก้างนะคะ ไม่มีก้างคลุกให้น้องเขานะคะ ต่างหากนะคะตัวเล็กนะคะเพราะว่าก้างปลาทูกลัวก้างปลาทูจะติดคอนะคะก็แยกเอาเนื้อนะคะเอาเนื้อที่ไม่มีกระดูกนะคะคลุกใส่กับข้าวนะคะให้น้องเขาน้องเขาก็กินเรียบร้อยแล้วนะคะกินเรียบร้อยแล้ว กินเรียบร้อยแล้ว แม่ขาวเอ้ยแม่ขาวนวลแม่ขาวนวลเอ้ยแม่ขาวนวลแม่ขาวนวลหันมาหน่อยหันมาหน่อยหันมาสวัสดีกับคุณ เอฟ ซี หน่อยเร็ว แม่ขาวเอ้ยหันมาสวัสดีกับคุณ เอฟ ซี หน่อย แม่ขาวเอ้ย เอ้ยเอ้ยอืม อันนี้ก็ไม่รู้อะไรเนาะมุนยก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 อยู่เนี่ยโอ้ยเนาะเนี่ย โอ้ยเนาะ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  <laughs> มุนยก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 อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืม <laughs> จักสิมุนนี้ยังกระดอกกระเดียอืมอืม น้องโซดานะคะถาดข้าวก็เตรียมให้กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศที่นานะคะที่นาป้าออนนะคะ อ่ะสวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็วสวัสดี เอฟ ซี หน่อยสวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็ว อ่ะสวัสดีจ้า อ่ะสวัสดีจ้าเร็ว นี่ค่ะป้าออนก็เลื่อนนะคะเลื่อนให้ แม่ขาวนวลนะคะเข้ามาอยู่ในร่มแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าออนก็คงจะให้น้องเขานะคะ ตอนกลางคืนนะคะนอนนอนในเถียงนาป้าออนเลยนะคะ ก็จะเตรียมผ้านะคะรองพื้นนะคะให้น้องเขานอนนะคะ จะได้อุ่นๆนะคะเพราะว่าอากาศก็หนาวนะคะเนาะ นี่ค่ะ ขาวเอ้ยขาวเอ้ย แม่ขาวนวลอ่ะสวัสดีกับ เอฟ ซี หน่อยลูกเร็วๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะคะแม่ขาวนวลเพราะว่า ส่วน ลูกๆนะคะก็กินกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะอิ่มเรียบร้อยแล้วป้าออนก็ให้ข้าวนะคะคลุกปลาทูนะคะ วันนี้ก็คลุกสองตัวนะคะ ก็สี่ตัวสี่ตัวนี่คือว่าน้องหมาป้าออนให้กินพร้อมกันนะคะ แต่แม่ขาวนวลนะคะยังไม่หิวนะคะยังไม่หิวข้าวก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะ ข้าวนะคะ ที่ป้าออนเตรียมให้นะคะ ก็ใส่กับปลาทูเนื้อปลาทูนะคะข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ นี่นะคะ ล่าสุดนะคะ ล่าสุดอาการนะคะของ ของแม่นะคะ แม่ขาวนวลนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าออนให้ดูนะคะ ก้นของคุณแม่นะคะ ขาวนวลนะคะ นี่ค่ะ รู้สึกว่าจะดีขึ้นแล้วนะคะ จะดีขึ้นแล้วนะคะ ก้นเขานะคะ จากเมื่อวานนี้นะคะ เป็นเป็นแดงแดงนะคะ มีมีเลือดออกด้วยนะคะ วันนี้นะคะ อาการนะคะ ดีขึ้นมากแล้วนะคะ ดีขึ้นมากนะคะ ไหนแม่ขาวไหนไหนดูหน่อยให้ เอฟ ซี ดูหน่อย เอฟ ซี ดูหน่อยลูก เอฟ ซี ดูหน่อยลูก นี่นะคะ สวัสดี เอฟ ซี หน่อย หิวก็กินนะ เนี่ย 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 แม่ออนเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าแม่ขาวหิวก็กินนะลูกนะ น้ำก็เตรียมใส่ในกรงไว้ให้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ป้าก็ยังไม่กล้าปล่อยให้น้องเขาไปไหนนะคะ ก็ล่าสุดนะคะ ล่าสุด อัปเดตเนาะ อัปเดต เดี๋ยวป้าออนให้ดูนะคะ อีกรอบนึงนะคะ ก้นนะคะ ก้นที่ว่าเป็นลิสดวงนะคะ ของเจ้าขาวนะคะ เจ้าขาวนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ คุณ เอฟ ซี ดีขึ้นแล้วนะคะ ดีขึ้นแล้วไม่มีเลือดแล้วนะคะ ไม่มีเลือดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อวานเนี่ยกับวันก่อนลุงเพชรพาไปหาหมอนะคะ ก็คุณหมอก็ให้ยามากินนะคะ ก็ลุงเพชรนะคะ ก็ช่วยป้อนยานะคะ แม่ขาวนวลนะคะ ก่อนที่จะลงกทมนะคะ ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าอาการน้องเขานะคะ แม่ขาวนวลนะคะ ดีขึ้นมากเลยนะคะ ไม่มีเลือดออกแล้วนะคะ ก็ ที่ว่าเป็นเป็นเนื้อโผล่ออกมานะคะ คล้ายๆกับว่า คล้ายๆกับว่าเนื้อเนาะค่ะเนาะที่ว่ามันโผล่ออกมาเนาะค่ะเนาะ ก็เริ่มนะคะ เริ่มเข้าไปแล้วนะคะ คล้ายกับว่ามันมันจะเข้าไปข้างในเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าออนจะอัปเดตให้ดูนะคะ อาการของแม่ขาวนวลนะคะ หลังจากที่มาอยู่กับป้าออนนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็ถ้าแม่ขาวนวลนะคะ กินข้าวนะคะป้าออนก็จะให้ยานะคะ ให้ยาตามที่หมอเขานะคะ จัดมาให้นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ นู่นค่ะ กินข้าวอิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนั้นก็น้องโซดานะคะ น้องก็น้องตัวเล็กนะคะ น้องตัวเล็กนะคะ เห็นไหมคะ ตามภาษาเด็กเนาะค่ะเนาะ ไปกินอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไป กัดต้นไม้นะคะ ต้นยูคาแห้งนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ